<laughs> พอทักก็ร้องเลย ว่าอยู่นี่ไม่เห็นจะร้องพอทักร้องเลย นี่ดูตัดขนเป็นไงคะหล่อไหมล่ะได้ดูหัวดิให้แม่ดูหัวยัง มอน อือหือ อยู่ไปเลย ไม่งั้นก็เที่ยวไปเดินเพ่นพ่านเพ่นพ่านลูกฝนฟ้ามันจะตกไปช่วงเนี้ย หืม หืม อืม แม่จะเปิดยังไงวะเนี่ย แม่จะดูมอมอนแม่แม่จะเปิดยังไงวะเนี่ยกรงแม่เปิดไม่ได้ แม่เปิดกรงไม่ได้ เปิดยังไงวะเนี่ยแม่จะดูมอมอนแม่เนี่ย แม่จะดูมอมอนแม่แม่เปิดไม่ได้เลยฮะ ทำเสียงทำเสียง <laughs> ฮะ ทำไมอ่ะ เสียใจเสียอกเสียใจ ที่อย่างเงี้ยไม่เห็นจะแหกกรงเลยฮะ ฮะที่อย่างนี้ไม่เห็นจะแหกกรงเลยฮะที่อยู่บ้านนะแหกกรง เดี๋ยวนะคะขอดูมันชัดๆหน่อยนะ เออ เหมือนมันรู้นะมันไม่หนีนะเหมือนมันรู้นะว่ามันไม่หนี <laughs> เนี่ยรู้ว่าอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะไหนดูหางดิไหนดูหางดิโอ้โห เอฟ ซี ดูหาง เอฟ ซี ดูหางนะคะดูหางนี่ค่ะถูกตัดขนจนเหลือหางแค่นี้เป็น <laughs> ออกไม่ได้ห้ามออกแล้วแผลมันไม่แห้งเข้าใจไหมห้ามออกออกไม่ได้ลูกหนูต้องอยู่ในนี้เข้าใจไหมม่อน นะแม่เปิดแค่จะมาดูหนูเฉยๆดูหัวหนูว่ามันแห้งไหมแล้วก็เนี่ยตาเตอเนี่ยมันจะได้แห้งไปเข้าใจไหมขนเขินเนี่ยโอ้โห เข้าใจไหมหืม หืม ที่อยู่อย่างเงี้ยจะได้กินน้ำกินท่าให้มันสะอาดหน่อยอยู่ข้างนอกน้ำท่าก็ไปกินตามท้องร่อง ฮะ กินน้ำตามท้องร่องอยู่เนี่ยจะได้กินอาหารกินน้ำเท่ากับบาทรายเข้าใจไหม ที่แม่พูดเนี่ยเข้าใจไหมฮะ เออแล้วก็ไม่ต้องงองแงเนี่ยโอ้โห ดอกไม่มีใครเกินมันดอนะอือหือดูมือที่ดูมือที่อือยู่นี่ไม่ดื้อเขาบอกเขาป้อนยาได้ไม่ดื้อเลยนะแต่พออยู่บ้านนี่คือเหมือนที่มันกว้างไงคะอยู่ตรงนี้ที่มันแคบคือมันขยับตัวไม่ได้มันจะรู้ <laughs> ไอ้มันเขี้ยว <laughs> แต่เอียมันทางสะดวกเลย แต่เอียมันบอกทางสะดวกเลยเออ อืม ปิดเรียบร้อยแม่อ้อมปิด ต้องถูกบังคับเนี่ยแห้งค่ะ วันสองวันนี้ก็แห้งแล้วแผลเนี่ยมันเปียกไงอยู่ข้างนอกแล้วแผลมันเปียกไงอืม เพราะว่ามันตลอนตลอนตลอนแล้วก็ไม่นู่นนี่นั่นไง อืมอืม เขาก็เลี้ยงสะอาดสะอ้านอยู่ค่ะ ไม่ต้องร้องเลย อยู่ไปเลย ไม่ต้องร้อง เข้าใจไหม เออถ่ายยากถ่ายเย็นนะคะ แม่อ้อมก็จะมาดูมันทุกวันละค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือม่อนนะคะ